ซี่ช้างซิ่งช้างซิ่ง
อ่า
ช้างซิ่งนะครับผม
น่าเล่นดิ
นี่ครับผมก็กำลังขึ้นจูนครับผมต่อคิวนะครับจูนโดยโอ๊ตนะครับผมพี่โอ๊ตโอ๊ตแล้วก็โอ๊ตแล้วโอ๊ตนี่ล่าสุดนะครับผมไปดูกราฟเลยในนี่สีฟ้าน้องๆอ่ะ
รถคนอื่นรถคนอื่น
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวราชประเด็นแล้วก็วีรบุรุษนักบิดในไทยทุกท่านเลยครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champion Channel นะครับผมแล้วก็ ช้างซี่ช้างซิ่งช้างซิ่ง
อ่า
ช้างซิ่งนะครับผม
น่าเล่นดิ
คือวันนี้นะครับผมก็เราเตรียมรถไปไหนกันนะครับ คุณช้าง
ไป หาเด็กๆไปดูผี
ไม่ใช่ไม่ไป ไปดูผีอยู่ที่ไหนครับ
ตาโขนครับเมืองเลยครับผม
อ๋อทำไมเขาถึงเรียกผีตาโขนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือวันนี้นะครับผมเรามาใส่นี่ คือรถผมอะที่ว่ามันแบบว่า
ใส่ถังน้ำมัน
ไม่ใช่
เอาแต่ก่อนไม่ได้ใส่เหรอ
ใส่ดิ
เอาเหรอเอาใส่
คือรถผมอะน้ำมันแบบมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันสวิง
อ๋อ
เหมือนตีกอล์ฟไปวะ
ก็เลยจะใส่ในตัว
ใส่ทำไม
เอาวะ
คือใส่นี่ทุกคนดูนี่เราเลยจับใส่ regulate นะครับผมโก้กล้องใกล้ๆดีนี่น้องชายเราเลยจับใส่ regulate เพื่อที่จะแบบว่าเขาเรียกว่ามันช่วยอะไรช่างสิ่งใดบอกความรู้ไปดิ
ก็ เอาไว้ปรับดูเช็คน้ำมันไง
อ๋อแล้วควบคุมใช่ไหมให้แบบว่ามาสม่ำเสมอ
ดูแรงดันใช่ควบคุมได้ปรับได้ ปรับได้ดูได้
เหมือนความรักของช่างกับแฟนช่างอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
ที่ไปหาน้องเสื้อดำอ่ะนะ
เพื่อน้ำใจอ
พี่หนูกลับด้วย พี่หนูกลับด้วีย
ก
พี่ก็พูดไป
เอามามาดูดิมาดูดิ
พี่อย่าพูดไปพี่เอานั่งอยู่นี่ด้วยเอามาดูนี่แล้วก็มาใส่นี่ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกรีเลย์ปั๊มตีครับ
เพราะว่า
น้องๆ
คือถามว่าปั๊มติ๊กผมมันอันใหม่ไหมมันก็อันใหม่แหละทุกคนแต่แบบ
แต่คือ
ฮะ
มันเป็นน้ำมันในตัวเราก็ต้องนี่ มี
ไม่ใช่โถ
ตัวปรับแรงดันด้วยให้มันดันน้ำมันแรงขึ้นเพราะว่า
ใช่ครับเพราะช้างใช้ในโตครับ
มันเขอใจพีกันไปแล้วดิ
มันค่อนข้างที่จะฉีดเยอะเอ้าพี่แล้วบอกว่าไม่ใช่น้ำมันในตัวดูดิ
อะไร
เออ
นี่นี่นี่
E85 นี่
ดูมีคนเขาทำอย่างเงี้ยเนี่ยผมเอามือจกเข้าไปแล้วก็ดม
อะไร
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้เหรอ
อะไรครับ เวลาเขาจะตรวจนี่เขามีที่ตรวจน้ำมันครับไม่ใช่จะจกมาแล้วมาดมแล้วบอกเป็นไนโต
อ๋อ เอา ไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ครับไม่ได้มาบอกเป็นไนโตไม่ใช่
นี่แสดงคุณนี่พี่เขาไม่เคยไปงาน NGO นะครับงานพี่จ้ำเขาจะมีเครื่องระดับแบบโอ้โหมาเป็น
เออ ระดับ 10ล้านนะครับ
อ๋ออันนั้นพี่ชายผมเองพี่จำเหรอพี่ชายผมเอง
ใช่เครื่องพี่จ้ำแกจะจิ้มลงไปปุ๊บเขาจะดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อดูค่าเอาไม่เหมือนที่ว่าที่เขาบอกนี่เหรอเอาแบบ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แต่ว่าคนละงานโอเคโอเคโอเค
คนละงานคุณไปผิดงานแล้วครับอันนี้งาน NGO ครับมาตรฐานครับบอกแค่นั้นแหละคุณต้องผ่านแบบการตรวจน้ำมันก่อนที่จะเข้าไปแข่ง
อ๋อโอเค และอันนี้น้ำมันอะไรครับผม
E85 ครับ
นี่ผมดมดูได้ในตัวต้องไปจกอีกคันหนึ่งดูอีกหรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคันนี้รถพี่ออฟอศิรดาครับผมก็แล้วก็แกก็มาแบบจูนแก้ใหม่
เอาสาระนะอันนี้ก็ ไอ
เป็นไงครับ
รีเลย์ไอ รีเลย์ปั๊มติ๊กเนี่ยทำให้มันดันแรงขึ้น ให้มันคงที่แล้วก็
regulate ครับ regulate
regulate นี่ไว้ดูไว้ปรับน้ำมัน
regulate บางคนจะคิดว่าใส่
ดูได้
regulate เพื่อที่แบบว่าให้มันอะไรวะเพิ่มอะไรอะ
ตอนนั้นไม่ยิงอ่ะ
เพิ่มดัน
มันก็สามารถปรับแรงดันได้มันก็ปรับได้
ปรับแรงดันได้แต่ว่าถ้าปั๊มติ๊กคุณแรงดันไม่ถึงก็ปรับไม่ได้ใช่มันต้องอยู่ที่ปั๊มติ๊กด้วยทุกคน
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง โอ้โหเก่งนะเนี่ยเราอ่ะ
ธรรมดา
นึกว่าวิศวะ
โอ้ธรรมดาแหละ
ก็ใช่เหรอ
นี่ครับก็เดี๋ยวจะขึ้นจูนอีกรอบนึงเพราะว่าจูนไปแล้วขึ้นปั่นลองดูแล้วได้ประมาณเท่าไหร่นะพี่ 39
เอามีวอกกี้ไปไหนวะ
40หรอ40นะครับผมก็เท่าเดิมแหละทุกคนแต่ว่าคือน้ำมันมันสวิงคือตอนที่ผมขับอ่ะมันแบบว่าพอเราจะเปิดรอบไปปุ๊บปุ๊บมันเหมือนรถลูกจะเบรกอย่างเงี้ยทุกคน
หาอะไรโอ๊ตนู่นนู่น
แรงดันมันแบบขึ้นขึ้นลงลง
คือพอที่แรกมันมาป้า อย่างเงี้ยทุกคน นั่นแหละทุกคนก็เลย
นั่นละ
แล้วก็โดนเสียอันแดกครับ
นั่นแหละ แล้วก็เลยโดนเฮ้ยผมยก
ไม่ใช่อันนั้นยกผมเห็นอยู่ผมได้ดูอยู่
อันนั้นผมยกอยู่อันนั้นผมยกอยู่
พี่ก็หาพูดไปแต่ว่าแดก
แต่อันก็ลุ้นอยู่เฮ้ยเดี๋ยวจับเอาไงวะเฮ้ยเดี๋ยวจับ
แต่ที่แน่ๆแดกพี่เทม
ใช่แต่เสียอันไหนไม่เทียม
เนี่ย
แดกอะไรครับไอโก้พูดดิวันนั้นใครแดกรถใครแดก
มาดูในคลิปเอา
ไปดูในคลิป
ไปดูในคลิปเอา
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเอาขึ้นจูนเลยแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ แต่
ว่ามันจะหายไหม
ต้องบอกไว้ก่อนนะคันนี้2หัวฉีดนะครับทุกคน2กล่อง2หัวฉีดน้ำมันในโตแค่นั้นแหละ
ก็เดาไปซั่วหลายก็ นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นจูนดูว่าอาการมันจะหายไหมเพราะว่าตอนนี้แก้แค่แบบเรื่องนี้แหละที่ว่าน้ำมันมันสวิง
เอา ก็วันนั้นก็เปลี่ยนลูกแล้วนี่ที่ว่าน้ำมันมาสวิง
โอ้ยนั่นมันเพราะน้ำมันสวิงเลยลูกเลยแตก
อ๋อเป็นลูก69เพราะว่านั้น68ไง
ไปเดี๋ยวขึ้นในตัวทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันจะได้กี่มานะครับผมไป เอาอย่างครับเอาอย่าง ครับ
ครับผม
เอาเลยครับ ตอนนี้ครับผมก็กำลังขึ้นจูนครับผมต่อคิวนะครับจูนโดยโอ๊ตนะครับผมพี่โอ๊ตโอ๊ตแล้วก็โอ๊ตนะโอ๊ตนี่ล่าสุดนะครับผมไปดูกราฟเลยใน40ม้าน้อง
รถคนอื่นรถใครเลย
ๆฮะ ไอ้นี่พี่โอ๊ตจูน40ม้าครับน้องๆแค่นั้นแหละ ใช่ป่ะ นี่กำลังจูนเดี๋ยวรอจูนนะว่าเป็นยังไงนี่ดูใต้เบาะไม่รู้อะไรเป็นอะไรดู โม
อันนี้นี่พี่แบงค์น่าจะนั่งหักก่อนนะ
อะไรอะครับ อะไรอะครับ โอเค
เอาดูดิดูใหม่ดิดูใหม่ดิ
นี่ครับ นี่ครับ อุ้ยไงครับ คือเขาเรียกว่าอะไรนะควบคุมแรงดันเนี่ย ต่อเพื่ออะไรเพราะว่า
โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย
รถแค่จะเสียแค่นั้นแหละ
ไป ออกไปข้างนอกเถอะครับ
เสียงดังมาก ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกเดี๋ยวโจเดี๋ยวอันนั้นอีกทีเนาะ โอเคครับวันนี้อยู่กับโอ๊ตคอเบี้ยวครับ นี่ครับ เย็ดเนี่ยดูก่อนนี่ ไม่รู้ครับทุบอย่างเดียว ทุบไปก่อนนะครับทุบไปก่อน
มันไม่ไป
นี่ครับดูเข็มพี่หมุนโชว์ดิ
มันไม่ไป
นี่ครับ ผู้ชายคนนี้ก็ทำเป็นทุกอย่าง จริงไหมนาย
ใช่ครับ เนี่ยตีแล้วมันไม่ไป
ส่วนรถเรานะครับเสร็จแล้วนะครับผมนู่นแต่ว่ารถเราเสร็จแล้วคือจบแล้วคือพ่อมหวด เรา
พร้อมโดนเสือแล้ว
<laughs>
พี่รอบนี้จัดให้แชมป์ตั้งแต่นะ เฮ้ยพี่โอ๊ตมาสุดแล้ววันนี้
โอ้พี่โอ๊ต40มารถผมแค่35เอง
ม้าน้อยไม่เป็นไรเพราะว่าแกหมอบแบบท่าซูเปอร์แมนในตัวนั้น
ทำไมครับ
ไอโย
ตัวขับดีเนาะไอ้อะไรนะตัวขับอะไรนะพี่ คาร์ดเอ นี่ครับดูวิธีการทำข้อของบางโอ๊ต
เขาหมอบแบบปกติเขาก็จะเหยียบบังลมบังลม
พี่มันจะตรงตอนไหนเนี่ย
เหยียบแข้งใช่ไหม
เราเคาะกันนานแล้วเนี่ย
ปกตินี่เขาหมอบแบบเหยียบบังลมใช่ไหมเหยียบแข้งอันนี้นาว่าแกทำไง
ทำไม
เหยียบคอนโซลเหรอ
ตัวขับครับดีเนาะ อันนี้รถเจ็กแฟตก็ระเบิด เขาขึ้นข้อใหม่เลย
กับนิดหน่อย
พี่โอ๊ตก็เลยจัดให้เลยครับนี่แหละเขียนแบบนี้แหละนี่ ที่ไหนตรงๆบอกเลยไม่แรงต้องแบบนี้ฮะ
นี่กระหลับใส่กระหลับเขาเรียกใส่กระหลับ
ต้องแบบนี้ครับต้องดึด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 อย่างนี้ครับแรง
เบอร์เรื่องไหนเขานอนครับเขาต้องนอนเช้าครับผม
นี่เดี๋ยวเราพาไปดูรถเราทุกคนนี่ตามมา เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาแค่แบบว่า เรียกไงล่ะ คือให้ดูบนนั่นแล้วก็รถตกได้ประมาณ40มากนะครับผมแต่ว่าคือแบบ ไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่า อันนี้เอารถ เจ็คแฟตขึ้นแล้วก็รถลูกค้าอีกนะครับผมมาจูนหลายคันนะครับผมนี่ ในยูบ็อกก็อยู่ประมาณนี้เลยดูก็ นี่ยูบ็อกก็จะโลกประมาณนี้เลยครับผมก็จะมีเป็นสายดีลงดีเลย์นะครับเพราะว่าคือถ้าเราไม่ใส่ดีเลย์มันก็จะแบบทำให้อันนี้พัง กล่องพังนะครับเลยต้องใส่ดีเลย์นะครับผมก็รถที่จะไปก็ น่าจะมีรถผมรถป๋าเฟรมนะครับผมรถพี่แบงค์รถบังที่ไม่ได้ไปนะครับผมรถบังปลายข้อเหวี่ยงใช่ไหมมาโก้ปลายน้อยๆอะขาดแล้วก็มีรถพี่โอ๊ตนะครับผมแล้วก็รถพี่ออฟอัศรดะนะครับผมก็ มีประมาณ หลายคันอยู่เนาะแต่เราคือเราจะขับไปจากขอนแก่นไปเลยนะ คือขับจากขอนแก่นไปเลยแล้วก็ ที่รถสไลด์พี่แบงค์อะ ยังไม่ได้เอามายังไม่เซ็ตก็เราเลยไม่ได้เอารถสไลด์ไปเลยแบบจะหวดไปตั้งแต่ขอนแก่นยิงยาวไปเลยแล้วก็ยิงยาวไป อันนี้เลย ด่านซ้ายแต่เราเคยไปไหมกูเคยไปไหมนี่
หึ
ผีตาคงตาโขนเพราะว่าผีดุนะครับผมก็ นั่นแหละแต่ว่าเราจะเนี่ยแบบว่าขับไปแบบเนิบๆแบบว่าไม่พยายามจะไม่
ไม่มีอยู่จริงนะ
พยายามจะไม่หวดกันนะครับผมใช่พี่ เราพยายามจะไม่หวดจะขับให้ถึงแล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยโอเคคือจะไม่หวดนะครับผมแค่ <laughs> คือยังโหดเกินจะเป็นแบบรถกันเขียวนั่นนะครับผม โอเคก็โดยรวมก็พร้อมนะครับผมก็เดี๋ยวใส่ที่นี่ ใส่ชุดสีตั้งคลาสที่กำลังอัดพร้อมเดินทางนะครับผมก็น่าจะก็เดี๋ยวลงคลิปนี้วันพรุ่งนี้ก็พวกผมจะไปวันที่2นะครับผมก็ใครที่ดักรอกันก็ดักรอข้างทางเรากันนะครับผมวันที่2นะแต่เช้าเส้นทางน่าจะเป็นเส้น เมืองเลยแหละเส้นไปเมืองเลยแหละทุกคนนะนั่นแหละแต่ว่าพวก พ่อไม่ต้องมา <laughs> รอผมนะครับผมเราจะขับไปเงียบเงียบเงียบที่สุดนะทุกคนเงียบไหมล่ะ
เดี๋ยวไปดูในคลิปเอานี่เงียบไม่เงียบ
เงียบไหมทุกคนโอเคผมก็เดี๋ยวนั่นแหละเหลืออย่างเดียวใส่ชุดสีแล้วก็เราก็ล่างแล้วก็รออย่างเดียวละรอไปอย่างเดียวโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลองดูก่อนไปอีกรอบนึงเพราะว่าเพื่อความชัวร์เพราะเราขับไปไกลมากนะโอเคไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย